อ่าระหว่างก่อนใช้แล้วก็หลังใช้อย่างเงี้ยครับพ่อมันจะมีความแตกต่างหรืออะไรยังไงกันบ้างครับพ่อครับ
ตอนที่ยังไม่ได้ใช้ ไอ้อาปาเช่เวทสปีดตัวนี้ ก็คือพ่นธรรมดา แล้วทีนี้มันก็จะเป็น
ครับ
กรอบเป็นเป็นเป็นแบบมันไม่ค่อยซึมเข้าไปนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ แล้วก็ทีนี้พ่นมันก็เปลือง
อืม
เปลืองฮอร์โมน เปลืองทุน เปลืองสารพัดเปลืองเนี่ยเพราะว่ามันมันต้องพ่นเยอะ
ครับผม
แต่พอมาใช้ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย พอเราพ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะวิ่งแบบฟืดฟืดฟืดไปตามใบมันนะ มันโดนปุ๊บเสร็จมันก็
อืม
มันก็จะไปแบบรวดเร็วเลยรวดเร็ว
อืม
รวดเร็วปุ๊บทีนี้เมื่อมันไปเร็วแบบนี้ เราก็ไม่เปลือง ไม่เปลืองฮอร์โมน
อืม
ไม่เปลืองยา ไม่เปลืองอะไร ประหยัดต้นทุนลงมาอีกเยอะ แล้วทีนี้พืชเราก็งามเร็ว เพราะว่า มันเข้าไปเข้าไปในใบ มันซึมเข้าไปในในใบแบบไปแบบ เหมือนกับอาหารจานด่วนนะ
อืมครับผม
พืชได้กินเร็ว
ครับ
แล้วทีนี้มันก็เลย งามเร็ว เมื่องามเร็วปุ๊บทุนเราก็ลดลง ฮอร์โมนที่จะมาพ่นเนี่ย แทนที่เราจะซื้อเป็นหมื่น เราอาจจะซื้อสักประมาณสักเจ็ดพันแปดพันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีมีมีการประหยัดต้นทุน เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยพ่นเนี่ย สี่ถัง
ครับ
สี่ถังเนี่ยถึงจะทั่วทั้งสวน
ครับ
ถังละสองร้อยลิตร ตอนนี้มันก็เหลือแค่สามถัง
อืมครับ
นะคือคือมันเห็นชัดเจนเลยว่า สามถังเนี่ยคือทั่วหมดเลย เปียก
อืม
ละเอียดหมด เมื่อก่อนยังไม่ได้ใช้ตัวนี้เนี่ย สี่ถังเต็มๆเนี่ย
ครับ
ถึงจะทั่ว
อืมครับผม
ประหยัดไปสองร้อยลิตร
อืม
ทีนี้สองร้อยลิตรเนี่ยเราก็ฮอร์โมนเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
ยาแต่ละตัวที่ผสมลงไปลงไป
อ่าอันนี้ก็คือเสียงจากเกษตรกรตัวจริงนะครับที่ใช้ อ่าผลิตภัณฑ์ อาปาเช่ เวทสปีด แล้วเป็นอย่างไรนะครับผมครับรายการเคล็ดไม่ลับฉบับหัวคนป่าคลิปหน้าเราจะไปถ่ายทำกันที่ไหนนะครับก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ